เมื่อคืนอ่าเมื่อคืนนี้ฝนตก ตกแต่ไม่แรงแต่ว่าชุ่มฉ่ำอ่าพอสมควร อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆและก็ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อ่าวันนี้ วันนี้คนเกษตรมือใหม่ครับผม อ่าสวัสดีกันแต่เช้าเช้า อ่าวันนี้ ไม่ได้อัปเดตนานนะครับ มังคุด <laughs> มังคุดที่ผมปลูกไว้ที่นี่นะครับสองต้น ก็มัวดูแต่ มัวไปดูแต่ทุเรียนนะครับยุ่งกับทุเรียนช่วงนี้ก็อาจจะมีปลูกใหม่บ้างนะครับดูแลส่วนต่างๆบ้างนะครับ ตัดยงตัดหญ้า อ่ะ มาดูมังคุดหน่อยนึงครับเพื่อนๆอัปเดตกันหน่อยนึงหลังจากที่ ไม่ได้อัปเดตมานานนะครับผม หญ้าเออหญ้าเออก็เยอะนะครับหญ้าเต็มเลยครับ <laughs> ต้นนี้ ยังไม่ถอนเดี๋ยวมาถอนนะครับเดี๋ยวค่อยมาถอนเนี่ยหญ้าพวกนี้นะครับ ฝนตกก็นิ่ม นี่นะครับ เดี๋ยวค่อยมาถอนออกนิดๆหน่อยๆนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับอ่าหญ้า อ่า ฝนตกครับชุ่มฉ่ำเลยนะครับ สดชื่นนะครับ โอ้ใบสวยมากครับเพื่อนๆอ่าใบสวยมากเลยนะครับ ใบโต นะครับใบโตสวยมากนะครับ มังคุด มังคุดฝ้าย ต้นนี้อ่าเพิ่งแตกยอดไปแล้วก็ใบใบก็เพิ่ง เพิ่งแก่ๆเริ่มแก่นะครับเนี่ย นะครับ ถอดยอดใหม่นะครับ กำลังสวยนะครับเพื่อนๆอ่ามาอัปเดตครับอัปเดตให้ชม ให้ดูติดตามกันครับ ว่าผลการปลูกอ่าผลการที่ผมเคยทำ อ่ารอบ พรวนดินแล้วก็ให้ปุ๋ย <laughs> ให้ปุ๋ยชีวัวผมนี่ <laughs> เขาจะเป็นยังไงเนี่ยครับสูงแล้วครับโตแล้วครับโตแล้ว เดี๋ยวผ้าสแลนก็อีกหน่อยนึงเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวเขาถึงก่อนค่อยเอาเอาเอาออกนำออกนะครับ อ่าดูอีกต้นหนึ่งครับเพื่อนๆ เนี่ยต้นนี้ ต้นนี้ใบกำลังตั้งเลยเนี่ย แดดออกมาในตั้งเลยนะครับ เนี่ยแดดแดดกำลังออก <laughs> แดดกำลังออกโอ้ยหญ้าเออหญ้าเยอะมากครับเดี๋ยวค่อยดึงออกครับเดี๋ยวค่อยมาถอนออกค่อยๆค่อยๆทำไปนะครับเพื่อนๆช่วงนี้งานเยอะ <laughs> อ้าวยอดออกมาใหม่แล้วครับเนี่ย อ่ายอดออกมาใหม่แล้วนี่ครับ ยอดยอดเขานะครับ อ่าจะขึ้นมาอีกฉัตรหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวยอดตรงนี้ออกอ่า เดี๋ยวยอดพวกนี้ก็ตามมานะครับเนี่ยเนี่ยพวกนี้ก็ถอดออกนะครับ สูง นะครับ อ่าโตแล้วใบ ใบ ใบเริ่มแก่หมดแล้วนะครับ กำลังสวยเลยครับ สวยงามนะครับ มังคุดฝ้ายสวยงามนะครับเพื่อนๆ แต่หญ้ารกไปหน่อย <laughs> เดี๋ยวค่อยมา ทำกันเรื่อยๆนะครับผม อ่า สำหรับคลิปนี้ก็ติดตามดูมังคุดนะครับ มังคุดสองต้นนี้ที่ปลูกไว้นะครับ อ่า เป็นการปลูกทดลองเหมือนกันนะครับผม ที่ขอนแก่นนะครับครับ อ่าอันนี้มะไฟนะครับ แล้วก็มีมะไฟนะครับ มะไฟผมปลูกไว้สองสามต้นนะครับ อันนี้ก็ปีหนึ่งปีเหมือนกัน เขาบอกว่ามะไฟหวานนะครับ กำลังสวยนะครับ โตขึ้นแล้วครับ สูง นี่นะครับ <laughs> สูงนะครับ ใหญ่โตไวนะครับมะไฟก็โตไว ข้างล่างก็อีกต้นหนึ่งครับ กำลังสวยเนี่ยเนี่ยครับโคนต้นก็สวยนะครับ เนี่ย โตนะครับ เนี่ย หนึ่งปีนะครับ เพื่อนๆ ซื้อมาก็กิ่งพันธุ์ก็ ประมาณเล็กกว่านี้หน่อยนึงนะครับ เพื่อนๆ อันนี้ก็โตเร็วนะครับมะไฟ อ่ะ เนี่ยนะครับ โตไวเหมือนกันครับผม มะไฟนะครับ ที่ร้านบอกว่ามะไฟหวาน แต่ผมก็ไม่รู้ ผมก็ <laughs> ซื้อมานะครับ <laughs> มาปลูกไว้นะครับ เพื่อนๆ เผื่อได้กินนะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับ เพื่อนๆ อ่า มาดูมังคุดกันนะครับ ติดตามชมมังคุด การเจริญเติบโตของเขานะครับ เพื่อนๆ อ่าคลิปนี้ขอจบแค่นี้นะครับผม อ่ามาอัปเดตกันนิดนึงนะครับผม อ่าสวัสดีครับผม สวัสดีครับ